ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะประจำวันที่16กันยาไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงเลยนะครับเป็นการบอกเหตุว่านะเราจะเจอเรื่องอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามดวงดาวนะครับทีนี้เนี่ยเราจะเสริมด้วยวิชาไพ่เทพฮินดูว่าเอาละถ้าเราเจอเรื่องดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นถ้าเราเจอเรื่องที่มันแย่ทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเนาะเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีพฤษภก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินสิ่งที่ ไม่สบายใจความอึดอัดใจนะครับนะแต่ในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพตนุอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเราไปข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเอาละนะครับก็ในช่วง ของวันที่2นะไปจนถึง วันที่26เราอยู่ในราศีสิงห์นะเขาเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของพันธุก็จะเกี่ยวเรื่องของยุ่งๆกับที่บ้านนะเกี่ยวเรื่องของที่บ้านที่ทำงานนะครับการวางแผนการดำเนินชีวิตอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะแต่อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนอลินะครับอลิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ พันธุเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปอลิก็แปลว่าการบริการ take care ดูแลใจใส่ให้กับครอบครัวหรือที่ทำงานมันเลยส่งผลให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องงานเกี่ยวเรื่องอะไรในช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะนะแต่ถ้าเป็นการกินี นะทักษะเป็นการกินีอันเนี้ยมันจะมีปัญหาที่มันยุ่งยุ่งนะมันจะแก้ยากนิดหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นเดสีมนตรีไม่มีปัญหาอะไรนะครับไปแก้ไปช่วยแล้วมันก็สามารถสำเร็จได้นะครับนะเอาละหลังจากนั้นนะครับนะท่านก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะ นะในราศีกันก็จะเป็นในช่วงของวันที่27นะเวลา 3:26 น.นะอันนี้ดีงามเลยเรียกว่าตนุนะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะจะเป็นช่วงที่เรามีไอเดียจินตนาการเข้าหาคนได้ดีนะครับมีมิตรมีสหายนะครับค่อนข้างที่จะ เยอะขึ้นนะการที่ตนุไปอยู่ในปุตตะแปลว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแปลง นะครับตัวเองได้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็มีความสดใสร่าเริงนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะและเป็นช่วงที่ไอเดียดีจินตนาการดีแต่ถ้าปีนี้ดาวพระศุกร์คุณเป็นการกินีจรระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานเนี่ยเพราะอลิวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยระวังนิดนึงบุตรหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชานะอาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับมาทำให้เราปวดหัวในลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากนะครับเพราะว่ามีดาวพฤหัสเล็งช่วยอยู่นะก็ไม่ต้องกังวลไม่มีปัญหาอะไรนะส่วนใหญ่แล้วจะให้คุณมากกว่าให้โทษนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมยังไงให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับมีไอเดียจินตนาการที่ดีแล้วก็คือแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆได้ดีนะครับดูซิว่าไพ่จะเสริมอะไรยังไงบ้างนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะได้ไพ่โกปานะฮะไพ่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่อภิสิทธิ์ชน นะครับคนเนี่ยเขาจะรักเขาจะเอ็นดูนะครับจนมองข้ามความผิดพลาดของเราทุกอย่างเลยนะถ้ามองในมุมดีก็ถือว่าโอเคนะมีคนคอยช่วยเหลืออะไรประมาณนี้แต่ถ้ามุมในมองเสีย นะเพราะอย่างที่เราบอกไปมีดาวเจ้าเรือนอริไปปุตตะ คุณตามใจลูกหลานจนเกินไป นะและคุณให้ท้ายบุตรหลานคุณเกินไปนะเลยทำให้เสียหายถูกเพ่งเล็งนะในหน้าที่การงานนะบางทีเนี่ยลูกน้องคุณเนี่ยไม่ได้มีความสามารถเลยศักยภาพอะไรไม่มีเลยคุณก็ดันดันดันจนท้ายที่สุดเขาทำงานไม่ได้คุณก็ถูกตำหนิ นะโอเคถ้าเกิดคุณเส้นใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็แค่เสียหน้านะแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ใหญ่พอเนี่ยหัวหน้าโกรธขึ้นมาเนี่ยโหอนาคตคุณก็ดับได้เหมือนกันนะพยายามดูที่คนผลงานด้วยส่วนหนึ่งนะอย่าดูที่ เขาเรียกว่าเด็กเส้นเยอะนะเพราะว่าไพ่เนี่ยเขาเรียกว่าอย่างที่ผมบอกไพ่อภิสิทธิ์ชนนะก็คุณจะเกิดปัญหาเพราะอย่างนี้แหละเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนอริไปปุตตะอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดในมุมดีก็คือว่าอย่างที่ผมบอกไงว่าเราเองเนี่ยเป็นเด็กเส้นนะก็ถ้ามีโอกาสเป็นลักษณะประมาณนั้นแล้วนะครับก็ขอให้ตั้งใจทำงานอย่าให้ใครมาว่าเราตามหลังได้ว่าเราเฮ้ยไม่มีความสามารถนะแล้วมาอย่างนี้อะไรประมาณนี้มันอาจจะทำให้เรานอยหรือเสียใจได้นะก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เนืองๆนะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพพันธุอยู่แล้วนะครับโอเคนะเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแปลว่าหลักทรัพย์มั่นคงนะการที่เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเข้าไปทำเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ก็เพื่อให้มันเกิดความเจริญก้าวหน้ามันงอกเงยขึ้นนะยิ่งถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ขนเข้าเยอะแยะไปหมดเลยหลักทรัพย์ต่างๆนะแต่เป็นกาลกินีก็คือยุ่งๆแต่ก็แก้ไขได้นะครับนะหลังจากนั้นนะครับก็จะย้ายเข้าไปในราศีกันในวันที่17นะครับ เวลา 22:47 น.โหอันนี้ก็สุดยอดเลยนะครับเขาเรียกพันธุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะก็สนิทกับคนง่ายเอาละนะหรือไม่ก็มีสมาชิกเพิ่มนะในที่ทำงานในที่บ้านหรือมีข่าวได้ตั้งครรภ์ มีลูกอะไรประมาณนี้ออกได้หมดนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะแล้วก็เป็นช่วงที่หลักทรัพย์งอกเงยนะขับรถไปไหนมาไหนเอ๊ะเห็นป้าย เอ๊ะแล้วเรามีเงินก็ติดต่อซื้อขายกันก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วมันถึงตัวเรา เหตุผลก็เพราะว่าดาวอาทิตย์เกิดถึงดาวพระศุกร์ไง ถึงตัวเราเราก็มีโอกาสนะครับที่จะ เกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะวุ่นๆกับครอบครัวนะกับที่ทำงานค่อนข้างจะเยอะก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะก็ไม่มีอะไรนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าชาวราศีพฤษภจะมีหลักทรัพย์เพิ่มหรือจะร่ำจะรวยนะในลักษณะการลงทุนเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวดูเสื้อไพ่จะเสริมยังไงนะให้เฮงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะโอ้โห แต่ไพ่พระพิฆเนศนะครับ ก็ต้องบอกว่าไพ่นี้นะครับนะเป็นไพ่ที่ดี นะเอาละบางคนอยากจะขายที่ขายทางหรืออยากจะขายซื้อที่ซื้อทางก็ลองไปขอพรองค์พระพิฆเนศนะสวดมนต์ขอท่านหน่อยนะมีโอกาสสำเร็จอยู่เหมือนกัน นะเพราะไพ่พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับสำเร็จนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับสำหรับชาวราศีนะครับพฤษภนะการที่เปิดได้ไพ่พระพิฆเนศเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของความโชคดีต่างๆนะครับเข้ามาทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอะไรประมาณนี้นะก็ยินดีด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไม่เน้นในเรื่องของสายมูนะครับเราจะเน้นในเรื่องของการทำให้มีทำให้เป็นจากความสามารถเราก็ลองไปดูนะครับว่าคุณเครื่องความสำเร็จขององค์พระพิฆเนศนะการที่ท่านเป็นคนที่ได้ใจคนนะครับทั่วโลกนะหรือไปไหนมาไหนมีแต่คนรักเขามีอุปนิสัยยังไงนะเราก็ก๊อปปี้นิสัยท่านมานะเช่นความกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยกตนข่มท่านอะไรประมาณนี้แหละนะก็จะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเวลาไปดีลงานเข้าหางานก็หยิบคุณเครื่องความสำเร็จขององค์พระพิฆเนศมาใช้นะยิ้มแย้มแจ่มใสติดต่อด้วยความอบอ้อมอารีมีมิตรไมตรีอะไรประมาณนี้แหละนะครับก็จะทำให้คุณสำเร็จนะประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคารนะดาวพระอังคารเนี่ยแหละเนื้อหอมกันเลยนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์มาถึงตัวเลยทีนี้นะเขาเรียกว่าปัตตนิมากุมลัคนานะครับจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองจะถูกตื้อเยอะนะสำหรับคนสวยคนหล่อนะแล้วอยู่ในวัยที่แบบ ยังไม่มีครอบครัวอาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นอยู่ นะช่วงนี้จะมีคนมาจีบเยอะเข้าหาเยอะก็ดูดีๆหน่อยว่าเขามีใครอะไรยังไงไหมแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการงานช่วงนี้คุณจะได้คู่ค้าคู่สัญญาที่มาจากบริษัทอื่นนะครับนะหรือการมีการลุยตลาดใหม่หรืออะไรประมาณนี้แล้วเราก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในเครือข่ายเขาอะไรประมาณนี้เขาก็เข้ามาหาเรามาดีลงานเราอะไรยังไงได้เช่นกันนะครับก็เป็นช่วงที่นะดีลงานกันอะไรกันไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าได้ตำแหน่งปะและราชาโยคส่วนใหญ่เขาเข้ามาเขาก็จะเข้ามาในลักษณะที่ว่ามีผลประโยชน์ร่วมนะไม่ได้มาแบบแข็งก้าว นะเพราะตำแหน่งเนี่ยเป็นทั้งปะแล้วก็ราชาโชคไงปะแปลว่าไม่ใช่เส้นตรงนะปะเนี่ยก็เป็น ขีดแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ขีดแล้วก็เว้นวรรคนั่นหมายถึงว่ามีการอารมณ์อร่วยให้กันได้ไม่ตรงไปไม่ตึงไปไม่อะไรไปนะราชาโชคก็คือผลประโยชน์ร่วมกันนะมีสิ่งดีๆให้กันนะก็ชาวราศีพฤษภคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีระมัดระวังนิดนึงเพราะความวินาศจะมาพร้อมกับคู่สัญญาคุณหรือกิ๊กคุณหรือผู้หญิงที่แอบชอบคุณนะเพราะอะไรเพราะวินาศ นะมากุมรักแล้วเป็นกาลกินีนะกระตุ้นไปใหญ่เลยนะถ้าเป็นกาลกินีตัวเดียวนี่คือพลิกเลยนะมฤตยูแสดงผลด้วยนะทำให้ วิตกกังวลเครียดอะไรประมาณเกี่ยวเรื่องชู้สาวเกี่ยวเรื่องของความรักนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะสำหรับชาวราศีพฤษภใครเข้ามาเช็คดูดีๆว่าเขามี แฟนไหมมีอะไรไหมมันจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเรานะครับเพราะบางครั้งเนี่ย เราไปเชื่อเรื่องของคำพูดมากก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาอยากจะเอาเราเขาไม่มีทางหรอกที่เขาจะมาพูดความจริงนะเขาก็ต้องโกหกสารพัดนะเพื่อให้ได้เรานะแล้วพอ สำเร็จ ข้างหลังตามกันมาเป็นพวนเลยนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะมุมดาวเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการกินีก็ต้องระมัดระวังเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะถ้าดี นะไพ่จะเสริมไงแล้วถ้าเป็นการกินีไพ่ก็จะบอกวิธีทางแก้ไขยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเอาล่ะนะครับนะแน่นอนเลยนะไพ่นี้เป็นไพ่สกันดะนะถ้าเป็นในแง่ดีนะครับให้คุณเข้าหาแล้วก็ดีลงานเจรจางานตกลงผลประโยชน์กันอะไรให้ชัดเจนนะครับเพราะพระสกันดะเนี่ยหรือพระขันธุมารเนี่ยเป็นลูกของพระศิวะและพระแม่อุมาเทวีและเป็นพี่ชายขององค์พระพิฆเนศ เป็นทหารเอกหรือเป็นจอมทัพสวรรค์เลยนะ เก่งมากนะฝีมือนี่สุดยอดเลยนะครับแต่ท่านก็ยังมีความมุมานะเห็นไหมกำลังขี่นกยุงออกไปทำภารกิจอะไรก็ว่ากันไปนะพระพิฆเนศก็ให้หอยฝังชื่อเสียงให้อาหารอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าเป็นสิ่งที่ดีนะถ้ามีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคุณเข้าไปคุณเจรจาเลยนะเจรจาตกลงนู่นนี่นั่นอะไรยังไงกันเอาให้เรียบร้อยแต่ถ้าเป็นการกินีนะครับนะตัวของคุณเองก็ต้องเข้าหาปัญหานะครับนะเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดในอนาคตนะครับก็ลองดูนะโอเคไอ้ช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับนะแต่หลังจากที่เรารู้สึกดีเริ่มที่อยากจะคบหากันจริงๆแล้วต้องเช็คให้ดีตรวจให้ดีว่ามีภาระมีผูกพันมีซ้อนกันไหมอะไรกันไหมนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคตเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขนี้นะครับมันก็ผ่านนะบางคน ทอดทุระไงปล่อยไปตามโชคชะตาอะไรยังไงก็ได้เดี๋ยวโชคชะตาดลฉันไปเองอันนั้นไม่ใช่นะครับเราก็ต้องนะครับตื่นตัว นะถ้าเราตื่นตัวแล้วเราก็ตรวจเช็คตรวจทานอะไรมันก็จะไม่มีปัญหานะในอนาคตนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะโหอันนี้ดีงามนะอีกภพเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการลงทุนบุตรหลานไอเดียจินตนาการนะครับโอ้โหอยู่ตอนนี้นะในวันที่2เนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกันจนถึงสิ้นเดือนเลยอันนี้ดีนะดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนของพันธุดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนของพันธุก็แสดงว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยจะได้เงินจากการทำงานนะครับจะได้เงินจากการบริหารจัดการหลักทรัพย์ที่คุณมีในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะซื้อไม่ว่าจะขายนะหรือจะทำอะไรยังไงบริหารจัดการ ได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับสามารถแปลหลักทรัพย์ให้เป็นเงินเป็นทองในลักษณะต่างๆได้ก็คือจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะและประสบผลสำเร็จด้วยเพราะดาวพระพุธได้ตำแหน่งเยอะเลยราชาโชคโชคราชาอุจจาวิราชเป็นที่นิยมชมชอบนะ ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับก็คือเป็นตำแหน่งที่ เขาเรียกว่ายิ่งใหญ่ นะครับก็ถือว่าโอเคนะยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมไง ให้แบบการเงินเจริญก้าวหน้านะแล้วก็การลงทุนเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เจริญก้าวหน้าแบบยั่งยืนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับโอเคไพ่วามนานะครับคือไพ่นี้เขาเรียกไพ่อย่าประมาทหรือไพ่อย่าปามาสคนนะครับนะเขาเรียกว่าเวลาทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่มองให้รอบด้าน ให้มีหลักการวิธีคิดการ ดำเนินชีวิตการทำนู่นทำนี่อะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะให้มั่นคงนะบางครั้งเราอาจจะ เห็นคนที่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกเฮ้ยคนนี้คงจะ ไม่มีเงินมาซื้อของเราแน่เลยนะหรือไม่มีศักยภาพนะเขาอาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองก็ได้นะครับเราก็เอาตามกฎของเรานั่นแหละนะครับนะว่า ใครเข้ามาสนใจอะไรยังไงก็ take care ดูแลเอาใจใส่เต็มที่นะอย่าไปคิดว่าเขาอาจจะดูแต่งตัวมอซอนะแล้วเราก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยให้เรานึกถึงเขาเรียกว่าจรรยาบรรณหรือสปิริตของเราเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการค้าการขายหรืออะไรก็สุดแท้แต่ นะขึ้นชื่อว่าลูกค้าเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำเต็มที่นะครับนะอย่า เขาเรียกว่า อย่ามองคน ด้วยอคตินะอะไรประมาณนี้นะก็จะไม่มีปัญหานะครับและมันจะไม่มีปัญหาอะไรมากระทบ เราภายหลังด้วยนะครับนะก็อย่าพยายามอย่าประมาทหรือปามาสคนหรือดูถูกคนนะอะไรประมาณนี้นะก็จะทำให้การเงินคุณเจริญก้าวหน้าทำให้หลักทรัพย์คุณเจริญก้าวหน้านะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพราพะ นะครับที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่อยากได้นะแล้วต้องบอกเลยเวลาดาวพฤหัสนะเป็นเกษตรอยู่ในเรือนราพะเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลักษณะเหมือนจับเสือมือเปล่า นะเขาเรียกว่าใช้แค่แนวคิดหรือมุมมองความคิดก็ได้ตังค์แล้วนะแล้วจะเป็นช่วงที่โอกาสเข้ามาต่างๆเกี่ยวเรื่องของโชคลาภนะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในช่วยเหลือเต็มที่นะเพราะดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยไงนะแล้วก็โชคต่างๆเข้ามานะอีกภพเรือนหนึ่งมรณะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นะถ้าไม่เป็นกาลกินีจะได้มรดกเขาเรียกว่ามรณะวิ่งเข้าอยู่ในลาภะได้มรดกมรดกมรดกงานก็ได้หรือมรดกเป็นพวกหลักทรัพย์ก็ได้ นะครับหรือมีคนยัดเยียดความโชคดีมานะเขาไปดีลงานมาแล้วเขาทำไม่ได้หรืองานล้นมืออ่ะส้มหล่นมาหาเราอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นกาลกินีเรามันระวังนิดนึงจะรักษาทรัพย์ไม่อยู่ นะมรณะไปลาภะและเป็นกาลกินีจรเนี่ยนะครับนะทรัพย์สมบัติรักษาไม่อยู่ นะเขาต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็จะถูกคนที่ ดูแบบว่าดีๆ บุคลิกดีหน้าตาดีดูภูมิฐานนะแต่ข้างในเนี่ยกวงหมด นะมาหลอกเราอะไรเงี้ยเอายศเอาตำแหน่งมาว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะเราดูแล้วโอ้โหภูมิฐานอะไรประมาณนี้แต่จริงๆอ่ะนะมิจฉาชีพหลอกก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเราจะเจอคนประมาณนี้ที่เราเห็นแล้วเนี่ยบุคลิกดีนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจมาหลอกอะไรประมาณนี้ก็อย่าไปเชื่อคนที่รูปลักษณ์ภายนอกนะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงถ้าดีนะครับดียังไงให้สุดและถ้าเกิดว่าเป็นกาลกินีเราจะช่วยแก้ยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโอเคเลยไพ่ส่วนหนึ่งการที่คุณจะประสบผลสำเร็จนะครับคุณต้องเข้าหาผู้คน เยอะแยะไปหมดเลยนะต้องมี connection นะการที่คุณจะ ได้ทรัพย์สินเงินทองเงินตาได้โชคได้ลาภต้องมีการเข้าหาคนต้องมีปฏิสัมพันธ์นะต้องมีลูกล่อลูกชนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับก็คือพูดง่ายว่าอะไรที่ทำให้เราเองเนี่ย มีโอกาสได้เงินได้ทองหรือประสบผลสำเร็จอะไรประมาณนี้เราอย่าทอดทุระเราต้องวิ่งเข้าหานะหูนี่ต้องกลางเลยเฮ้ยเขาทำอะไรกันอะไรยังไงเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์ซิหาข้อมูลเพิ่มเติมซิว่ามันได้เงินจริงไหมนะหรือมันหลอกเราจะได้เขาเรียกว่าหนึ่งเลยเราได้เปรียบตรงที่ว่าเราเองเนี่ยมีโอกาสนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ย ปล่อยโอกาสไปมันก็ทำให้เสียโอกาสนะแต่แน่นอนโอกาสเข้ามาเราฟ้าไว้แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทคุณก็ต้องศึกษาค้นคว้า นะว่าสิ่งที่เขามาแนะนำนู่นนี่นั่นเนี่ยมันได้ไหมมันสำเร็จไหมนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่คนหมู่มากเห็นไหมแล้วก็มากันเยอะเลยเนี่ยมหาเทพก็มากันเต็ม นะครับแล้วก็มีคนเข้ามานะก็ต้องบอกว่าก็ต้องทันคนพอสมควรนะแต่โอกาสสำเร็จมีสูงแต่ถ้าเป็นกาลกินีระมัดระวังหนึ่งในคนที่เข้ามามากมายก็มีคนที่มีนัยยะซ่อนเร้นนะถ้าเราดูแล้วคนไหนที่มันกลิ่นไม่ค่อยดีเนี่ยก็ต้องตื่นตัวอย่าไปไว้ใจมากนะบางคนเข้ามาแบบรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนสวยงามเนี่ยอย่างเงี้ยพระนางโมหินีเนี่ยเห็นไหม เป็นพระนารายณ์อวตารมาสวยที่สุดในจักรวาลนะครับมาแบ่งน้ำอมฤตให้เทวดากับมาร นะทีเนี้ยเขาก็ให้เทวดาก่อนเนี่ยให้ต่อคิวกันให้เทวดากินน้ำอมฤตก่อนและให้มารไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมีคนคุ้นคิดอยู่คนเดียวคือพระราหู เลยแปลงเป็นเทวดาเลยได้กิน น้ำอมฤตเห็นไหมนะบางครั้งในยะซ่อนเร้นเราต้องดูให้ออกด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาเป็นยังไงให้คนให้โทษยังไงนะก็เตือนตัวนั่นแหละนะครับนะแล้วก็อย่าไว้ใจคนมากก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระเสาร์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จและไม่มีดาวอะไรเล็งไม่มีอะไรมายุ่งกับเรานะครับความสำเร็จอะไรต่างๆเราก็มีเกณฑ์นะครับที่จะประสบความสำเร็จก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเป็นช่วงที่ดึงศักยภาพของตัวเองมาได้มากที่สุด นะครับและก็เป็นช่วงที่คนเนี่ยใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ศึกษาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับนะถ้าเป็นทักษะที่ดีนะเอาเป็นว่าคุณทำอะไรมีเกณฑ์สำเร็จแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยมันจะตรงข้ามเลยนะครับมันจะกลายเป็นว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนนะครับเจอคนอิจฉาอะไรประมาณนี้มันออก2แนวเลยนะครับต้องเช็คดีๆด้วยว่าในพื้นดวงคุณเองมีดาวอริมรณะตั้งรับด้วยไหมกาลกินีถึงไหมนะมันก็จะเป็นการบอกหนักเบานะครับแต่โอเคภพเรือนถือว่าดีแล้ว นะถึงแม้จะโดนยังไงไอ้มุมได้มันก็ยังมีเพราะว่าด้วยดาวที่เป็นเกษตรนั่นแหละนะครับให้คุณกับดวงชะตาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิสุภะ เป็นเกษตรแปลว่ามีคนอุดหนุนมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือ นะดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนคนที่ช่วยเหลือคุณก็แน่นะครับขั้นแรกเลยก็คนในครอบครัวญาติพี่น้อง นะครับที่จะช่วยเหลือคุณได้ถ้าคุณไม่มีพ่อแม่ไม่มีพี่น้องไม่มีญาติครอบครัวก็คือหลักทรัพย์คุณนั่นแหละช่วยเหลือคุณได้เวลาคุณตกทุกข์ได้ยากก็ใช้หลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอะไรหน้าที่การงานตำแหน่งอะไรเนี่ย ช่วยได้นะครับเพราะไพ่นี้เป็นไพ่เขาเรียกคล้ายๆไพ่กงสี นะเป็นไพ่ที่พระแม่ อุมาเนี่ยอุ้มพระพิฆเนศตอนเด็กแล้วก็พระศิวะก็แปลงเป็นสิงโตให้นั่งนะแล้วก็ถือมีดเพื่อปกป้องครอบครัวนะนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องอะไรยังไงคุณลองปรึกษาครอบครัวนะอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องเงินก็อาจจะช่วยเรื่องอื่นก็ได้นะครับนะให้คำปรึกษาในลักษณะต่างๆหรือถ้าไม่มีใครเลยก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ปรึกษาผู้รู้นะครับนะได้เหมือนกันนะครับเพราะไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่เขาเรียกเป็นไพ่ปกป้องนะไพ่ช่วยเหลือเราในลักษณะต่างๆในมุมดีนะถ้าเราเองเนี่ย นะครับทำอะไรเนี่ยไม่ข้ามหน้าข้ามตาผู้หลักผู้ใหญ่มีทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนบอกกล่าวอะไรประมาณนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะไม่ทอดทิ้งคุณ นะถ้าเป็นลักษณะงานนะเป็นลักษณะงานคุณก็ทำอะไรก็แจ้งหัวหน้างานให้เกียรติเขาหน่อยนะครับเพราะถึงแม้เราจะเก่งกว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนที่จบศูนย์จบด็อกเตอร์จบ ปริญญาโทนะแต่ถ้าเกิดหัวหน้างานเราอาจจะจบแค่ปริญญาตรีนะแต่เขามาด้วยบารมีเขามีแบ็คดีเขามีอะไรดีเนี่ยนะครับคุณก็ต้องฟังเขาคุณก็ต้องให้เกียรติเขา นะมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะมันประมาณนี้นะครับมันจะได้ไม่เหลื่อมล้ำกันนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ถ้า นะครับคุณให้เกียรติเขาเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ปกป้องไง ปกป้องครอบครัวนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพระราหู นะครับดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับกัมมะโตวินาศเนี่ยแหละชาวราศีพฤษภช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ก็ต้องบอกว่าเซ็งพอสมควรแหละนะครับเป็นช่วงที่เซ็งพอสมควร นะเพราะว่ากัมมะไปวินาศ มันเบื่อมันเซ็งนะแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีถึงเบื่อเซ็งก็อยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไร นะมันแค่ เขาเรียกว่าเป็นช่วงเบื่อเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีนะครับอยากออกแล้วไม่อยากอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะกัมมะไปวินาศและเป็นกาลกินีนะมันแบบมันอึดอัดเต็มที่มันอึดอัดเต็มทนเลยฉันไม่อยากจะอยู่แล้วฉันจะไปนะครับก็เลยทำให้มีปัญหาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมยังไงนะครับว่าให้ชาวราศีพฤษภนะทำให้หนักกลายเป็นเบานะครับแน่นอนเลยไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะให้นึกถึงภาระให้นึกถึงคนข้างหลังให้นึกถึงครอบครัวนะให้เราตัดตัวเราเองออกไปเลยอ่ะตัดออกไปเลยให้นึกถึงครอบครัวว่าถ้าเกิดเราออกจากงานเราไม่อยู่งานแล้วที่บ้านจะอยู่จะกินกันยังไงหนี้สินจะเป็นยังไงบางคนไม่มีครอบครัวแล้วไงอยู่ตัวคนเดียวก็ให้ดูหนี้สินคุณรถคุณยังไง นะบ้านคุณยังไงภาระคุณยังไงอะไรประมาณนี้ถ้าทั้งหมดตอบโจทย์หมดไม่มีปัญหาอะไรเงินพร้อมหลักทรัพย์พร้อม ออกไปแล้วก็ไม่มีอะไร ให้มีปัญหาก็ออกได้ตามสบายไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามันติดขัดสักข้อนึงเนี่ยก็อย่าพึ่งนะอดทนหน่อยนะครับเพราะไพ่เต่าอ่ะไพ่เต่าเป็นไพ่อายุยืน นะเป็นไพ่อดทน นะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่ช้าเดินก็ช้านะแต่อายุยืนยืนนะก็เหมือนกันนั่นแหละนะให้มองอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าวันหนึ่งเราเบื่อเราเซ็งก็ให้มองไปดูคนข้างหลังหน่อย นะว่าถ้าเกิดเราขาดเราไปหรืออะไรยังไงเราไปรายได้จากเราไปเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไงนะถ้าเกิดเขาอยู่ได้ก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเขาอยู่ไม่ได้เนี่ยอันนี้ยุ่งนะครับอะไรประมาณนี้ไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับ ก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ 30 วัน ที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะ ตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปี แต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะ หน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้ว ด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับ อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควร ทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์ จากคนที่เป็นคนหัวล้าน อยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะ อาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้มา อาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดู ก็ปรากฏว่าได้ผลจริง ผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะ เพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ